ดอกแรกแหกมัน เห็ดกอแดงจ้ะ ดอกงาม กอแดงอีกเช่นเคยค่ะ ดอกบานๆตรงนี้สองดอก
จ้ะอันนี้บานงามอยู่เนาะ
จ้ะโอ้ดูขา
โอ้
เว้นไว้แค่วันเดียวเนาะสาวเอ
แม่นจ้ะ
ไม่คิดว่าจะบานเร็วขนาดนี้
พุ่นทางพุ่นอีกสองดอก
ไปน้ำจ้ะ โอ้ คุณเชื่อซะ
ให้เขาเจ้าเกิดหลายๆเนาะ
แมน ตรงนี้น่าจะได้อยู่
ต้องโรยๆ อุ้ยได้อยู่อันนี้ เก็บแล้วเก็บหยุม
ดอกนี้
โอ้บานจนแบบ
เกือบจะเท่าทิมเนาะ
แม่นจ้ะ
ตับเต่า
อืมอืมเอาดอก
ทั้งทีได้ปะ
แข็งๆอยู่เนาะ
จ้ะ ได้เนาะ เห็ดตับเต่าอีกหนึ่งดอกจ้ะก็ยังออกห่างๆนะสาวเอ๊ะ
แม่นจ้ะ นี่อีกดอกนึง จ้ะก็ยังออกบ่เต็มที่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกห่างๆ
ก็ย่างมาสำรวจเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนไม้พากันมาเลาะดูเห็ดตับเต่า
แม่นจ้ะเห็นเพิ่นได้ไปเนาะ
แม่น
ก็มาจอบมึง
อ่าตั้งซื้อพอเนาะสาวเอ
แม่นจ้ะ อืมบ่ได้ น้ำ
พี่
โอ้ดอกนี่แหมงามเนาะ
งามจ้ะ ไปบ่เนาะ
ได้อยู่ จุ่มน้อย
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนโซน
โอ้โห
ผึ้งขาลายค่ะ
ขา
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับพิกัดแล้วก็โซนก็จะเป็นป่าบ้านคณาอีกเช่นเคยแล้วก็โซนก็จะเป็นโซนบนนะคะต่อเอสตรงนี้
จ้ะ อืม
ขายาวมากเลย เอามาคือเป็นจังสัน <laughs> ดอกนี่แม่ เกียงหวานจ้วยๆนะคะเอ๊ะเนาะ
จ้ะ อืม
ผึ้งดำอีกหนึ่งดอก ใกล้ๆกันเลย
อืมดอกนี้เนาะ
งามเลยสาวเอ๋ย สาวเอ๋ มาไหมอ่ะ
ปาด อุ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยได้เก็บเป็นหมู่แล้วบัดทีนี้ อุ้ยดูขาสิ
อวบเลยเนาะ
แม่นจ้ะ แกงเป็นตะหวานจ่วยๆเนาะ
เมียน นี่เอ๊ะ อ่ะเห็นฟังไหนล่ะ
อืมฟังคุณ ปัว พร้อมไป
พร้อมจ้ะ
โอ้ย
ระวังปวกระวังปวก โอ้โหคุณดำตรงนี้ สวยงามเนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งดำกับเห็ดผึ้งขาลายก็มีพอให้ได้เก็บอยู่เนาะ
แม่น
แต่ออกห่างๆ เจ้าก็มาเห็นดอกบักใหญ่
ขึ้นได้บ่ล่ะสาวเอ
ได้อยู่
เกือบสิเน่าแล้วดอกนี้
แม่นจ้ะ เดี๋ยวขยับมาพี่เด้อบ่ถนัด อืมขา
ลงไหม
อืม
งามๆอีกหนึ่งดอก มาจ้ะสรุปผลงานของเราในวันนี้จ้ะสาวเอ๊ะ
จ้ามาจ้า
ไปเห็นนั่งแน่จ้ะ
กะหมานเห็ด ก็แดงเห็ดตับเต่าเนาะจ้าเนาะ
เมื่อ แม่นจ้ะ
ลงไปเมืองเห็ดตับเต่าเอฟไปเมืองเห็ดตับเต่าก็ได้มาหน่อยนึง กะ เห็ดผึ้งขาลายแล้วก็
เห็ดผึ้ง
เห็ด
ผึ้งดำจ้ะ
ผึ้งดำจ้ะ
ก็
หมานสามแนวนี่ล่ะ
แมน
เห็ดก็ออกบ่หลายเนาะออกห่างๆยางกับเมีย
บัวลาย แมนจ้ะ
ยางไกลเติบอยู่จ้าจังค่อยได้ซ้ำนี่
ส่วนใหญ่ก็ออกอยู่โซนบนเนาะ
แม่นจ้าออก
ต้องเข้าถูกจุดจริงๆอะถึงจะได้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้าแม่น ยางมาก็อู้ ใช้เวลานานเติบเนาะ
นาน จ้ะ
สว่าสิได้ซ้ำนี่เนาะ
แมนจ้ะ
มองละดอกสองดอกก็บ่ค่อยออกเป็นหมู่ปานใดเนาะ
แมนจ้ะ โอเคจ้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้สาวเอกันโน้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ